ลัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่เล FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกับบอดครับพี่น้องบ่ได้พ้อหน้ากันโดนแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นเสียมาเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามบอดกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวอีกนะครับ
สวัสดีจ้าบอดจ้าหายโอ้ยหายหน้าหายตาไปโดน
หายหน้าหายตาไปโดนเนาะ
จ้า
ครับ
มาใหม่แล้วมื้อนี้เอาควายมาฝากพี่น้องเฮา
มาใหม่ จักโตครับ
สองโคมจ้า
สองโคมเนาะ
จ้า
สองโคมแม่ลูก
จ้า
แม่ลูกนี่แม่นี่นี่ เพิ่นมีซื้อหรือบ่ครับแม่นี่
อันนี้ชื่อแม่มะลิจ้า
แม่มาลี
จ้า
แม่มาลีนี่เพิ่นเล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
อันนี้เป็นควายไทยสายพัฒนาจ้า
ควายไทยสายพัฒนาครับพี่น้องความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดครับ
จ้า สูง134จ้าแม่นี่
สูง 134รับประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
จ้ารับประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอก
สถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่ครับ
ท้องจ้า
ท้องกับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
อันท้องก็พอคุ้มฝูงจ้า
พ่อคมฝูงเนาะ
จ้า
ครับพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นบ่ครับนี่
จ้าลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นสายใดครับ
อันลูกสาวนี่ก็อันของพ่อคุ้มฝูงคือกันจ้า
พ่อคมฝูงคือกันเนาะ
จ้างามคือกัน
ครับได้จักเดือนแล้วครับ ลูก
ลูกนี่ได้วัง8 เดือนจ้า
8 เดือนแล้วเนาะ
จ้า ลูกได้8 เดือน
ลูกได้8 เดือนในท้องเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
จ้า ในท้องนี่ได้วัง6-7 เดือนจ้า
6-7 เดือนเนาะ
จ้า
ครับโอ้ลูกเพิ่นก็งามเนาะเป็นลูกที่ใดแล้วครับนี่
จ้า อันนี้ลูกที่สองเพิ่นจ้า
ลูกที่สองเนาะโอ้ครับพี่น้อง
จ้าสามค่าท้อง
ครับที่สามค่าทอง
จ้า ลูกที่สามค่าท้อง
ครับเบิ่งโอ้ลูกสาวเพิ่นก็สิสูงทำแม่แล้วครับพี่น้องน่าจะพัฒนามาแล้วครับพี่น้อง
จ้า จ้าพัฒนามาแล้ว
เบิ่ง มีอ่องคอครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นเขาเปิดดีมีขวัญสองทางครับพี่น้องโอ้อยู่น้ำแม่ดีครับพี่น้อง อ่องคอถุงน่องขาวครับพี่น้อง เบิ่งลำโตดีครับสำหรับแม่ สาวลูกสาวเพิ่นครับ คนหางใหญ่นมสีเต้าครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นทรงลูกดีสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้เนาะ
จ้าส่งลูกดี
ครับ ครับ เบิ่งลำโตแม่เพิ่นอีกครับพี่น้อง แข้งขาดี ครับลำโตหลังตรงครับพี่น้อง ครับ โคมนี่เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
โคมนี่เปิดไว้89จ้า
89ราคาเกษตรกรเนาะ
จ้า จ้าราคาเกษตรกรต่อรองได้คือเก่าจ้า
ต่อรองได้มันบ่ครับ
ผู้ใดมักเท่าใดก็ลองว่าเบิ่ง
ครับเอาดึงอันกลับขึ้นมาพี่จังน้อยครับเดี๋ยวมันจะไปเหยียบไม้ครับพี่น้อง
จ้า
ครับมึง
อึบถอยหลังไป
ครับเอาครับ
เออ
เปิดอยู่ที่
จ้า 89,000 บาทจ้า
89,000 บาทครับพี่น้อง
จ้า
ต่อรองได้เนาะ
จ้า ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้องราคาเกษตรกรแม่ลูกเปิด2ได้3ในท้องเนาะ
จ้า จ้า
ครับมาเบิ่งด้านหน้าครับ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อ2ได้3ครับโอ้อ่างใหญ่ครับพี่น้องท้องบักใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งท้ายครับพี่น้อง
เบิ่งนางย่างให้เพิ่นเบิ่งท้ายอึ๊บ
ท้ายนมซีเต้าครับพี่น้อง นมซีเต้าเงาหางครับพี่น้องแข้งขา ลำแข้งลำขาเบิ่งครับ บันท้ายหลังครับหลังตรง ครับ อ่างครับพี่น้อง ครับมี กำไลหน้าหลังครับพี่น้อง ครับมาเบิง เอาครับพี่น้องมาเบิงน้ำบอดครับจัดมาแม่ลูก
จ้ะ
เบิงด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็มีตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับ ครับเบิงบ้งเขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับ บักเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
062
062
329
329
6611จ้า
6611ครับพี่น้อง
จ้า
เอามาเบิ่งตัวจริงน้ำบอดครับพี่น้องจัดมา
จ้ามาเบิ่งตัวจริง
แม่ลูกเนาะ
จ้า
ซื้อ2ได้3ครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงเอาครับพี่น้องถ้าเห็นแล้วบ่ชัดบ่เจนก็มาเบิ่งเอาไปกินยากันครับสำหรับแม่ลูกตัว ลูกสาวเนาะ
จ้า
แม่ลูกลูกสาวครับพี่น้องลูกตัวแม่ อัตลักษณ์ดีครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมที่สองครับพี่น้อง โคมที่สองนี่ แม่นี่มีซื้อหรือบ่ครับ
อันนี้แม่ชบาจ้า
แม่ชบาแม่ชบานี่สายพันธุ์ใดครับ
จ้า อันนี้เป็นควายไทยสายพัฒนาคือกันจ้า
ควายไทยสายพัฒนาคือกันเนาะ
จ้า
ความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดครับ
สูง134จ้า
สูง134ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
จ้าขาบ่ทุกบ่ถอนหางบ่ดอก
ครับรับประกัน
จ้ารับประกัน
สถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่ครับนี่
ท้องจ้า
ท้องกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
ท้องหยกมงคลจ้า
หยกมงคลได้จักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนเข้า5 เดือนแล้วจ้า
มีใบมีเอกสารเนาะ
จ้ามีใบมีเอกสารเรียบร้อย
มาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
จ้า
ครับนี่ได้ หยกมงคลครับพี่น้อง
จ้า
ครับนี่ครับ หยกมงคล ท้องได้4 เดือนแล้วเนาะ
จ้าสี่เข้าห้าแล้ว
สี่เข้าหาแล้ว ลูกสาวเพิ่นนี่
จ้า
เป็นสายใดครับนี่
ลูกเพิ่นว่าเป็นลูกอันท้องอุดรจ้า
ท้องอุดรเนาะ
จ้าทับโตมา
อ๋อครับ โอ้ครับพี่น้องเป็นลูกที่ใดครับแม่นี่
จ้า อันนั้นลูกแรกเพิ่นจ้า
ลูกแรกเนาะ
จ้า
ในท้องลูกที่สองเนาะ
ลูกที่สองจ้า
ครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นโอ้ขายาวสูงจนเทินครับพี่น้อง ลำตัวดีครับสำหรับลูกสาวเพิ่นมีขวัญสองทางเขาเปิดดีครับ เบิ่งหู้ครับผมย่างเขามาหากล้องเลยครับพี่น้องครับเขาสวยลำตัวดีสำหรับลูกสาวเพิ่นมึง แข้งขาครับพี่น้องมีอ่องคอถุงน่องขาวครับพี่น้อง ครับเบิ่งได้ท่ายครับ มันมีขวัญเด่นชัดเลยครับสำหรับแม่พันธุ์ แม่ นางน้อยครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง ท้ายใหญ่เงาหาง ใหญ่ดีครับนมซีเต้าครับแข้งขาใหญ่ดีครับลูกสาวครับมาเบิ่งแม่เพิ่นต่อครับ โคมนี่เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
จ้าโคมนี้เปิดไว้95จ้า
95ต่อรองได้เนาะ
จ้าต่อรองได้
95,000 บาทนั่นบ่ครับ
จ้าต่อได้
ต่อได้ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
จ้า
ครับลูกตัวแม่เปิด2ได้3ครับพี่น้องเบิ่งท้ายแม่เพิ่นครับ ท้าย ครับหาง นมซีเต้าครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำโตหลังตรงครับพี่น้อง
อืม
ครับอ่างตัวดำดีครับ แข้งขาบ่มีตำหนิ
จ้า
ครับเบิ่ง ด้านหน้า ครับมีตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง ครับเบิ่งตาแต้มครับ คออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง ครับเบิ่งเขาเป็นเขาขั้นซ้อนใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำโต คอครับพี่น้อง ครับหลังตรง อ่างครับพี่น้อง สำหรับแม่ลูกครับพี่น้อง เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมน้ำบอด
จ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
062
062
329
329
6611จ้า
6611กับมาเบิ่งมาชมเอาอยู่บ้านหนองน้ำเข้มเนาะ
จ้า
ก็ชมตัวจริงมื้อนี้เฮามาเปิดจักโคมครับ
สองโคมจ้ามื้อเนี่ย
สองโคมแม่ลูกเนาะ
จ้าซื้อสองได้สามทั้งคู่
ซื้อ2ได้3ทั้งคู่
จ้ารับประกันม่านเบิด
ครับ รับประกัน ม่านทั้งสองโตเนาะ
จ้า จ้า
ครับรับประกันตัวท้องแล้ว
จ้าตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ตัวท้องแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเบิ่งแข้งขาดี ลูกสาวตัวงามตัวใหญ่ดีครับ ครับเบิ่งครับพี่น้อง แข้งขาครับ ถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่งชัดๆเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง ก็ต่อเข้ามาครับพี่น้องถ้าสนใจ อยากได้ ควายแม่ลูกลูกตัวแม่ครับน้ำบอดมื้อนี้จัดมา2โคมครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ